บรรยากาศการลำเลียงรถดีเซลรางคิฮะ สี่สิบ และ สี่สิบแปด เข้ารับการปรับปรุงที่โรงงานมักกะสัน หลังจากจอดอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี และได้ทำการบีบอัดแคร่จาก หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร เป็น หนึ่ง เมตร ให้เข้ากับรางในประเทศไทย ก่อนจะลำเลียงกลับมาปรับปรุงที่โรงงานมักกะสัน มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คัน บรรยากาศจะเป็นยังไงและจะมีเรียวแฟนเข้ามาเยอะขนาดไหนนะฮะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟมักกะสันนะครับ ขบวนที่กำลังจะเข้ามานี้นะฮะก็เป็นขบวนรถชานเมืองที่ สามแปดแปด ต้นทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพนะครับ ทำขบวนโดยอาสตอม สี่สองหนึ่งแปด นะฮะ โอ้โห ตัวแรงเลยนะครับคันนี้ และที่เห็นเมื่อกี้นี้นะฮะที่รอหลีกอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นขบวนรถ ธรรมดาที่ สองแปดหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพปลายทางรามันบุรีครับ
ของจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
สถานีกรุงเทพออกจากสถานีมักกะสัน
ตอนนี้ขบวนสองแปดหนึ่ง ก
เมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพญาไทตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
็กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีมักกะสันนะฮะ มีตู้บสสสามศูนย์ติดท้ายมาด้วยนะครับ หรือว่ารถนั่งชั้นสองและชั้นสามนะฮะ ก็เป็น ที่นั่งชั้นสองและชั้นสามอย่างละครึ่งนะครับผม แม่รถไฟกำลังจะมานะฮะ โอ้เดินชิวเลยลุงคนนี้ มาแล้วนะครับ ขบวน รถสินค้าที่สองหนึ่งสามสามนะครับ ต้นทางแม่น้ำปลายทางบางซื่อนะครับผม หรือ ทายเรียกง่ายๆก็ขบวนหกสามสามนั่นแหละครับ กำลังเคลื่อนตัวออกมานะฮะ วันนี้ก็ได้รถจากอาสตอมหมายเลขสี่สองหนึ่งเจ็ดทำขบวนไปบางซื่อนะครับ เมื่อกี้พอขอรอยกนิ้วโป้งให้ด้วยนะครับแหมหล่อเลยนะฮะ <laughs> มาแล้วนะครับขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดแปดนะครับต้นทางกระบินบุรีปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ได้รถจากอัสตอมหมายเลขสี่สามศูนย์ห้าทำขบวนมานะครับกำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบ สถานีมักกะสันนะครับ ไปแล้วครับขบวนสองเจ็ดแปด ขบวนที่จอดอยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่สองแปดศูนย์นะครับ ต้นทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีมักกะสันนะครับ ใช้ชุดรถดีเซลรางสี่คันนะครับใหม่ทั้งขบวนเลยนะ <laughs> วี เค สาม แอล เอ ลั่นๆเลยครับผมไปแล้วครับ มาแล้วนะครับขบวนรถชานเมืองที่สามแปดเก้านะครับต้นทางกรุงเทพปลายทางฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ใช้รถจักรทำขบวนนะครับแทนรถดีเซลรางนะฮะได้อาสตอม สี่หนึ่งสามเก้า ทำขบวนมานะครับ คาดว่าใช้รถจักรก็เนื่องจากว่ารถดีเซลรางไม่พอใช้งานนะครับเลยต้องใช้รถจักร ทำการแทนไปก่อนนะครับช่วงนี้ ไปแล้วครับขบวนสามแปดเก้านะครับ มาแล้วนะครับขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดเก้านะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบที่สถานีรถไฟมักกะสันนะครับ ไปแล้วครับ มาแล้วนะครับขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดสองหก นะครับ ต้นทางท่าม่วงปลายทาง ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ กำลังจะ ทำขบวนผ่านสถานีมักกะสันนะฮะ วันนี้ได้อัสตอมหมายเลข สี่สองสองหก ทำขบวนมานะครับ ไปแล้วครับ มาแล้วนะครับขบวนรถชานเมืองที่สามหกแปดนะครับ ต้นทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพนะฮะ กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบ สถานีมักกะสันนะครับ ทำขบวนโดยอัสตอมสี่สองสองสี่นะครับ มาแล้วครับ
โปรดทราบ
ผู้โดยสารโปรดทราบครับสถานีมักกะสันได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถชานเมืองที่ สามหกแปด ปลายทางสถานีกรุงเทพ เมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วคืนรับส่งผู้โดยสารที่ปลายทางพญาไทตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับขบวนรถพิเศษลำเลียงที่หนึ่งศูนย์สองหกนะครับ เที่ยวนี้ก็จะเป็นเที่ยวที่สองนะครับลำเลียงรถคีฮะสี่สิบและสี่สิบแปดจำนวนสิบคันสุดท้ายนะฮะ มาถึงบริเวณ โรงงานมักกะสันแล้วนะครับ นี่โอ้โหงามมากนะครับผม เมื่อกี้ทำขบวนโดยรถจักร จี เอ นะฮะ สี่ห้าห้าศูนย์ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด พฤษภาคมนะฮะ ก็จะเป็นชุดที่สองนะครับผมอีก สิบ คันนะฮะ เมื่อวานวันที่ เจ็ด นะครับ ผมก็ลำเลียงมาแล้วนะฮะ สิบ คัน ซึ่งตอนนี้ จอดอยู่ในโรงงานนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรถจักร จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ตอนนี้รถจักร จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด นะฮะ ก็กำลังดันชุดริ้วคิฮะ สี่สิบ และ สี่สิบแปด นะครับ เข้า โรงงานมักกะสันนะครับผม สาเหตุที่ต้องมีรถจักรประกบหัวและท้ายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าท่อลมยังไม่ได้ต่อกับเจ้ารถคีฮะนะครับ ระบบห้ามล้อหรือระบบเบรกยังไม่สามารถใช้การได้นะครับ ต้องรอการปรับปรุงก่อนนะฮะ ระหว่างลำเลียงก็ต้องอาศัยกำลังของหัวรถจักรในการลากนะครับ ขบวนนี้จึงมีระบบห้ามล้อหรือเบรก จากหัวรถจักรคันหน้าและคันท้ายนะครับ เพื่อช่วยในการหยุดขบวนรถหรือชะลอขบวนรถกับขบวนรถที่ไม่ได้ต่อท่อลมหรือไม่มีห้ามล้อนะครับ และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายขบวนรถด้วยนะครับ ก็คนที่ตั้งกล้องอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็น แอดมินนะฮะช่อง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปช่องไว้ตรงข้างหน้านี้เลยนะครับ ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับผม ช่องนี้ก็ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับรถไฟนะฮะ สามารถไปติดตามกันได้นะฮะ ก็ทยอยดันเข้าเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้
ดันเข้านะครับ ช่างภาพหลายคนนะก็จะยืนเป็นแนวนะครับ ไม่บังกันนะมีคนขึ้นบังคนก็ยืนหลบออกจากแนวเลย แล้วแต่
ปู่ก็จอดอยู่ข้างรั้วนะครับ ส่วนข้างในก็มีรถจักรแฮนะฮะ ค่อยๆดันรถคีฮะเข้าไปเก็บ
ดันเข้าไปแล้วนะฮะ
ในป่าก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวคุณปู่ก็จะถอยหลังเอาลิ้วบทตมาต่อกันนะครับผม เตรียมกับ
เข้าไปแล้วนะ
แหลมฉบังนะฮะ
โม่เลยก็
ตอนนี้ก็ถอยไปรอประแจนะครับ กลับแหลมฉบังนะครับผม ไปรับบขนกลับบางซื่อพรุ่งนี้นะฮะ โอ้โห ไปแล้วครับ ก็ขบวนที่กำลังเข้ามานี้นะครับ ก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองที่ สามเก้าศูนย์ นะครับ ต้นทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งขบวนนี้กลับไปรอขบวน สามหนึ่งเจ็ด ที่กรุงเทพนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า
โปรดทราบ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
มักกะสัน ก่อนัจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
บ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสาร
Baby, tell me love how you put it on. Get me on the key, know how to turn it on. No way you never lie, my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah. Me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Estoy bien sin ningún apuro. Despacito.